มาพูดคุยกันต่อนะจ๊ะมาพูดคุยกันต่อเลยค่ะกับ The Copy Show แล้วก็พี่นุจรี
ค่ะ
ศรีราชา เรียกตัวเองว่า
ค่ะ
Extra House Music
Music
ค่ะ
นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ถึงขั้นเปิดบริษัทเลย
โอ้โหเหมือนกับว่าเจ๊เนี่ยเจ๊รวยมาก
จริงจังเลย
เจ๊ใหญ่
เดี๋ยว
เจ๊ยังไม่
เจ๊ใหญ่
<laughs> บริษัทนี้ใครเป็นต้นคิดแล้วก็ปัจจุบันนี้ใครเป็นผู้บริหารนะ
รวย
ใครดูแลคิวงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นคนแต่งเพลงให้พี่ๆทุกๆคนก็คือพี่สันสิงห์สกุล
ค่ะ พี่สันสิงห์สกุล
ค่ะ
ใช่พี่สันสิงห์สกุลเนี่ยก็คือ ที่บ้านเขาเนี่ยทำบริษัทผลิตละครให้กับ
อ๋อ
ผู้จัดต่างๆอยู่แล้ว
เออ
และทีนี้ด้วยความที่ รับผลิตละครรับ ถ่ายมิวสิกวิดีโอมันก็เลยถึงจับทุกๆคนมารวมตัวกันได้นะคะจนมาทำเป็นบริษัทเพลง
อืม เออ
Extra House Music ที่ลงตัว
แปลว่า มีตอนนี้มีสื่ออยู่ในมืออยู่แล้วผลิตละครอยู่แล้วทำอีเวนต์อยู่แล้วทำอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
คือกลุ่มนี้ฟอร์มทีมมา มีงานแน่ยังไงเดี๋ยวจะกระโดดไปเล่นละครกันด้วยไหมคะ
มี ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือสลับกันเล่นมิวสิกวิดีโอให้กันอยู่แล้ว
เล่น music ของแต่ละคนครับ
อ๋อเล่น music ก่อน
คือตอนนี้
ครับ
อนาคตจะไปละคร
ค่ะ
แปลว่าตั้งแต่รวมตัวกันเนี่ยก็มีเพลงใหม่ๆขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เราก็จะทำเพลง
ก็มี
มี
กันคนละ
ซิงเกิล
อะไรบ้าง
ซิงเกิล
ค่ะ
อย่างอาจารย์ป้าเลยค่ะอาจารย์ป้า
ค่ะอาจารย์ป้า
อุ้ยตายอาจารย์
สรุปเป็นอะไรกันแน่คะหนูงงมากเลยค่ะ
เขาไม่ใช่อาจารย์ป้าเขาเป็นอาจารย์แม่
โอ๊ย
พี่เชน
หนูปวดหัว
คือตรงนี้นี่นะฮะ
ไม่ใช่ อันนั้นตัวอะไรคะพี่
ตรงนี้อะค่ะตรงนี้อะ
หนูขอดูอะไรอย่างได้ไหมคะพี่วันนั้นที่มาแทนเป็นหนูค่ะพี่ทำไงคะ
ค่ะ
ก๊อปปี้นะ
พี่
ไหนอะไหน
แล้ว
เขาขอดู
หนูขอดู
ฟรีอ่ะ
หน่อยอันนี้
หน่อยเหอะ
ทำยังไงอ่ะ
ตัวจริงเขาอยู่แล้วอ่ะ
ดูซิจะเหมือน
ฟรีอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ไหม
ก็นี่แหละทำนมใหญ่ๆนี่แหละ
แค่แบบ
ใช่แล้ว
อืมใช่แล้วไง
แค่นี้
ไม่รู้ไปหาดูย้อนหลัง
นะ อ๋อเหรอโอ๊ย
ไม่ได้
แต่มีได้ขึ้นมาจริงๆนะบอกว่าทำไมวิธีดูสวยขึ้น
ของดี อ่ะเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ย้อนกลับมาที่คำถาม
ค่ะ
ลืมไปแล้วว่าถามอะไร
ค่ะก็ อย่างเพลง
ฉันยอม
พี่แบงค์ฉันยอม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเป็นเพลงที่พลิก character ของตัวเอง
ค่ะ
มากๆเลยเพราะว่า
เหรอมันยังไงคะ
โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่เวลา on stage เนี่ยจะตลก
อืม
เป็นคนตลกสนุก
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
นะแต่ว่าเพลงนี้จะเศร้าแบบเศร้าเศร้าเศร้าแบบรันทดอ่ะ
โอ
คือไม่รู้เหมือนกันว่าอีคนคนนี้ทำไมแบบโดนกระทำสักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
้ แบบเป็นนางเอกดาวพระศุกร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรประมาณอย่างเงี้ย
โดนทำร้ายจิตใจ
ใช่คือแบบมันตรงกันข้ามกับบุคลิกเลยแล้วก็เศร้าอ่ะ
อ๋อ
แต่หนูเชื่อว่าทำได้ค่ะ
เหรอเหรอเหรอ หรอ
<laughs> เชื่อว่าทำได้ค่ะ
ไหนๆขอตัวอย่างเพลงสักนิด
เออ
คะ
ฉันยอมฉันยอมยอมหมดทุกสิ่ง
นิดนึง
เมื่อรู้ความจริง ก้นบึ้งของหัวใจ
เสียงดีจังเลยเนาะ
อุ้ย อยากลุกไปห้องน้ำเลยอะ
ไปห้องน้ำทำอะไรคะพี่
ซึ้งใช่ไหม
มันอยากจะไปร้องไห้
อ๋อนึกว่าทวารทั้ง8เปิดค่ะพี่ พี่นุจรีล่ะคะ
ค่ะ
มีอะไรเก็บสตังค์หลังตู้เย็นตอนนี้อะไรไปกวาด
กะ
เศษตังค์
อะไรหลังตู้เย็น
ก็นี่ไงไปกวาดเศษตังค์บนหลังตู้เย็นมาทำบริษัทได้เลยเธอใน MV เขาไง
เห็นไหม
จ้า
ใช่ไหมพี่
ก็เก็บจนเศษสตังค์นี่เป็นทองแล้วมั้งคะ
มีอะไรงานใหม่ๆกับ
นะคะ
Extra House Music ไหมคะ
ก็ตอนนี้พี่ก็ได้ไปเล่นหนังเนาะ14 Miss You ยายมาเตอร์นะคะตอนนี้ก็
อืม อ่าฮะเอ๊ะเราเคยคุยกันแล้วป่ะเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่กำลังถ่ายทำอยู่
ค่ะอ๋อถ่ายอยู่
แล้วก็เดี๋ยวจะ
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เล่นเป็นครูใหญ่ค่ะ
ครูใหญ่
ครูใหญ่ที่เนียบๆนะคะเหมือนครู
เดี๋ยว
ชอบฟาดป่ะ
ระเบียบอ่ะ ไม่ฟาดค่ะแต่ชอบเวียงวีนด้วย
ฟาดเรียบป่ะพี่ฟาดเรียบ
เป็นครูโหดเป็นครูโหด
อ๋อ
เดินแบบตีนักเรียน
ครูใหม่ใจร้ายอ๋อเหรอ
เดินเห็นนักเรียนก็ถือแส้
แต่วันนั้นที่เข้าฉากกับน้องทัพทิมแล้วก็น้องเกดเนี่ย
อ๋อเหรอ อืม
เขาก็ไม่คิดว่าพี่นุจรีเคยเห็นแต่ภาพว่าร้องลูกทุ่งต้องแบบว่าเรียบร้อยแต่วันนั้นนี่คือแบบว่า
อ่า
น้องเขาแบบ
ถ้าเกิดว่าโทรมาจองคิวของ
ฮะ
Extra House นะคะ
เห็นไหมเข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่แพงค่ะไม่แพง
แน่นอนเลย
ก็บอกด้วยนะคะว่า
ค่ะ
เออ
จะรับชุดเล็กชุดใหญ่นะคะเพราะเขามีให้เลือกหลายชุดค่ะ
อ่า ถูกแล้วพี่อาร์ตบ้างคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เส้นทางรักครับเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกนะผมร้องสตริงมา
ขอหน่อยค่ะ
ส่วนใหญ่เลย
อืม
มารับบทเป็นพระเอกมิวสิกด้วย
ค่ะ
นี่
นะครับ
เส้นทางรัก
ขอฟังด้วยค่ะ
ใช่ ขอฟังเลยเหรอ
ขอฟังด้วยค่ะ
ค่ะ
ทุ่มเทกายใจให้เธอหมดตัว ไม่เคยนึกกลัวว่ามันจะผิดหวัง
แน่
แบบนี้
นี่เพลงใหม่ใหม่เลย
ค่ะ
ก็ใช่ครับใหม่
เป็นเพลงใหม่เลย
ที่ถ่ายมียังคะพี่
ถ่ายแล้วกำลัง
ถ่ายแล้ว
ของเราเลย
ตัดต่อกำลังจะ
อ๋อโอเค
อ๋อ
สู่สายตาประชาชน
เรียกว่ามีเพลงใหม่กัน
เหรอเดี๋ยวก่อนทุ่มเทจิตใจให้เธอทั้งตัว
ไม่ใช่
หมดตัว
อะไรนะ
ไม่ใช่
เทกายใจ
หมดตัว
คือคบกันมานาน
อ่า
แล้วก็คิดว่าอีกฝ่ายนึงมีคนใหม่แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวต้องติดตามกัน
นี่ไม่บอกอีกเนี่ย
นี่ตอนร้องเนี่ยคือแบบ ดูเขาใส่อารมณ์อ่ะมันมาจากตัวพี่หรือเปล่า
ไม่กว่าจะอัดได้แบบนี้นะนานมาก
โอ้โหกว่าจะเค้นได้ขนาดนี้นะคะในห้องอัด
ใช่ ใช่
ทำไมอะคะ
ทั้งตบทั้งอะไรทั้งหลายแหละทั้งทุบทั้งอะไรโอ้
เพราะว่า
ทำไมต้องขนาดนั้นพี่แล้วเขาจะร้องได้ไหม
โหสุดยอด
ทำไมยังไง
อะ
ก็คือแบบว่าทำไมมันยากเย็นขนาดนี้
เพลง เพราะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจากว่า <coughs> ในกลุ่มนี้ก็จะมีคุณเนี่ยคุณอาร์ตแล้วก็ดิฉันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่จะ ไม่เคยมาร้องลูกทุ่งเลย
อ๋อเหรอ
คือจะอยู่กับสากลกับสตริง
ก็เลยยาก
ค่ะ
เส้นทางรักนี่คือลูกทุ่งเหรอคะ
ลูกทุ่งครับลูกทุ่ง
อ๋อก็เลยรู้สึกว่ายากหน่อยเพราะว่าเรามา
เวลาจะสื่อความหมายเนี่ยมันลึกไง มันลึกกว่าเพลงสตริงเนี่ยทุ่มเททุ่ม
มันจะเศร้าอ่ะมีความเศร้า
มันต้องทำอารมณ์เยอะ
ลองสิลองสิลองร้องสิ
อย่าเลยพี่สงสาร แล้วพี่
ดามี่
แอนชัยยา
แอนไม่ใช่
พูดซะอยากให้เป็น
ใกล้ละใกล้ละ
อยากเป็นนะ
ใกล้ละใกล้ละ
ดัมมี่ทาวินอ่ะ
อยากเป็นแอนก็ทุกวัน
หนูจะแอนชัยยาทุกทีเลยที่เจอหน้าพี่
ยังไงของเพลงของคุณดัมมี่เป็นไง
จริงแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่อาจารย์สันสิงห์สกุลหรือพี่สันของพวกเราเนี่ยเป็นคนหยิบยื่นมาให้เลย ก็พี่สันบอกว่ามันมีเพลงอยู่เพลงนึงนะ น่าจะร้องมากเลยอ่ะชื่อเพลงว่ารูดปื๊ดรูดปื๊ด
อุ้ย ก็ดูเหมาะกับพี่
นะ
อุ้ยทำไมโยนมา
น่าจะเป็นพี่แบงค์นะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพลงสนุกสนุก
ยังไงคะทำไมรูดบัตรเครดิตเป็นป๋าอย่างเงี้ยเหรอ
มันมาทางนั้นมันมาเป็นทางแบบ จีบสาวแล้วก็อยากให้สาวมาหาเราแล้วก็ปื๊ดปื๊ดหน่อย
แล้วสรุปสุดท้ายสาวมาไหมคะ ก็วิ่งไปหาที่รูดที่อื่นนะคะ
มากันเป็นกองทัพเลย
โอ้เหรอ
มาลุมในป่าคนนี้คนเดียวเลย
ก็เลยได้ไอเดียว่ามิวสิกวิดีโอน่าจะออกมาเป็นคนเยอะๆเป็นคนเยอะๆแล้วออกมาเต้นกันแต่ว่า
เป็นเพลงสนุกสนุก
สนุกสนุกก็เลยการเต้นเนี่ยให้เต้นฟรีสไตล์
มี
ใครสนุกแบบไหนใครอยากเต้นอะไรก็เต้นมามีทั้ง B-boy มีทั้งเด็ก มีทั้งเด็กตัวเล็กๆมีน้องฟาริสน้องเคสทีม B-boy ทั้งแดนเซอร์จริงๆทั้ง
มาหมด
เอาคนนู้นคนนี้มาเต้นกันสนุกสนานมากเพราะว่า MV มีแล้วเอามาให้ที่นี่แล้ว
MV พวกเราทั้งหมดเนี่ยของคุณดัมมี่เนี่ยเป็น MV ที่ใช้บุคลากรเปลืองมาก
มากที่สุด
แต่ก็สมควรแหละเพราะว่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อสื่อ
ค่ะ
เขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังรายการทีวีดังๆที่เราได้ดูกันน่ะเยอะแยะมากเลย
ค่ะ
แขกแต่ละคู่อ่ะอย่างขออนุญาตรายการความรัก ดังๆรายการหนึ่งอ่ะที่
อะไรอ่ะ
พูดได้ไหมพูดชื่อรายการได้ไหมศึกน้ำผึ้งพระจันทร์
พี่ไม่ออกมาเหรอ
ที่แต่ละคู่ชีวิตอะไรเงี้ยเบื้องหลังของแต่ละคู่เนี่ยก็คือคุณดัมมี่เนี่ยต้องไปแอบดูที่บ้านเขามานะ
พี่เป็นเบื้องหลัง
เนี่ยนอนอยู่ใต้เตียงแต่ละคู่
ไปหา
เป็นนิสัยหรือเปล่า
มา
แล้วหลังจากออกรายการนี่คือแต่ละคู่เขาก็เลิกลากันไปเพราะว่านี่เป็นมือที่สาม
ไม่ได้ จริงบางคู่ก็เลิกกันจริง
เพราะพี่เหรอคะ
ไม่เกี่ยว ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาทำใหม่
นะแล้วก็ยังมีรายการนี่เขาทำรายการกับดิฉันมาตั้งแต่ยุคแรกๆ
บ้านเลขที่5
เขาเป็นคนส่งข่าวประชาสัมพันธ์ให้
บ้านเลขที่5เหรอคะ
มันนานมากเลยนะ
ไม่แต่ขอบอกว่า
จำได้ว่าตอนนั้นหนูอายุประมาณไม่เกิน10 ขวบแน่นอนอะค่ะแล้วก็นั่งอยู่แล้วก็แบบคือบ้านเลขที่
เพราะฉะนั้นความลับ
บอกเลยว่าเกิดไม่ทัน
ความลับของเก๋มีเยอะมาก แล้ววันหนึ่ง
แล้วเขาอะคือตอนแรกเนี่ยเขาทำงานอยู่ในแผนกของการผลิตรายการทีวีแต่ด้วยความที่สนิทกันส่วนตัวเขาชอบส่งข่าวให้อย่างเงี้ยส่งข่าวจน ฉันงานอีเวนต์แบบทำไม่ทันอ่ะ
หรอ
คนนี้ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อสื่อจริงเพราะว่าไม่ว่านางจะส่งข่าวไปที่ไหนทุกคน
เอ๊ะเดี๋ยวไม่ว่านางอะไรนะ อยากให้เป็นแอนอีกแล้ว
เมื่อกี้เขาบอกว่าความลับของเก๋มีเยอะใช่ไหม จริงเหรอ
จริง
อะไรอ่ะ
ท่านผู้ชมคะ
อะไรคะ
ใครที่อยากทราบความลับของเก๋ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
จ้าง
ส่ง SA ขึ้นมานะคะ
จ้างดำ
บอกคุณทันที
เดี๋ยวเราจะไปรื้อ
ต่อทีนี้เมื่อเขาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อสื่อขนาดนี้แน่นอนเคยทำงานร่วมกับคนทั้งวงการมาใน MV เขาก็ต้องยิ่งใหญ่อลังการมีคนมาช่วยเยอะใช่ไหมตู้
ก็มีคนมาช่วยเยอะทั้งเพื่อนฝูงทั้งกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคน
มีพี่คนนึงแหละที่ไปไล่เก็บเศษสตังค์บนหลังตู้เย็น
แล้วนุจรีก็ต้องไปเก็บเศษสตังค์ของทุกคน ของพี่แบงก์ก็ไปนับเศษสตังค์
อ๋อคือเรียกคนมาถ่าย MV แต่ไปเก็บตังค์เขา
เก็บตังค์ไม่เศษสตังค์บนหลังตู้เย็นไงเพลงเขาอะครับ ต้องตามเก็บในทุก MV
ที่เขาลิงก์ขายของอยู่เราไม่รู้ตัวค่ะโดย tie-in แบบแทรกซึม
อันนี้เจ้าแม่สื่อมากกว่า
เนียนมากเลยแล้วก็ช่วยกันทำงานเป็นทีมเลยอ่ะ
แล้วพี่หนุ่มณัฐพลล่ะคะ
พี่หนุ่มยังไงคะ
พูดชื่อถูกไหม
ถึงคิวแล้วใช่ไหม
ใช่
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
ครับผมก็รักจริงอย่ายิงเบอร์ครับผมก็ได้อาจารย์
อะไรนะคะพี่
รักจริงอย่ายิงเบอร์
แปลว่าอะไรคะ
ถ้ารักกันจริงก็อย่ายิงเบอร์มานะ
อย่ายิงให้
โทรกลับ
อ๋ออย่ายิงเฉยๆยิงแล้วให้โทรกลับอย่างงก
จริงๆแล้วคือเรื่องจริงอ่ะ
มาเลย
คือเรื่องจริงอ่ะผู้ชายอ่ะก็คือเขาอ่ะติดสตังค์แฟนเขาอยู่ ก็เลยไม่กล้ารับสายมันโทรมาหลายรอบเลยไม่กล้ารับสายว่าจะติดเงินอยู่จริงค่ะ
นี่คนละเพลงแล้วนี่คนละเพลงคนละเพลงแล้ว
คนละเพลงเดี๋ยว
รักเพลงใหม่พี่แล้วล่ะหนูว่า
แต่อันนี้เพลงเขารักจริงอย่ายิงเบอร์
ครับผมก็ได้อาจารย์สันสิงห์สกุลเป็นคนแต่งให้เหมือนกันครับผม
เอาที่มาที่ไปเพลงคืออะไรคะรักจริงอย่ายิงเบอร์
ก็คือ
ที่อาจจะใช้แบบอะไรที่เติมเงินแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช้โทรศัพท์เติมเงินแล้วโทรมาคือผู้หญิงอ่ะเงินเขาหมดเงินเขาหมดแล้วเขาก็ยิงมานิดนึงเขาเหลือตังค์ไว้นิดเดียวแล้วก็จะยิงมาให้เราโทรกลับ ทุกครั้งจะเป็น
แหมเขาแค่ให้โทรกลับเขาไม่ให้เติมตังค์ให้ก็ดีแล้ว
พี่เขาจะบอกว่ารำคาญอยากโทรก็อยากช่วยกันไปเติมเงิน
ใช่
เพราะว่าตัวเขาก็ไม่ได้เติมเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
โทรกลับไม่ได้
ร้องไงร้องไงร้องไง
ขอตัวอย่าง
หากรักกันจริงก็อย่าโทรมายิงเบอร์ แม้นไม่อยากเจอก็ไม่ต้องโทรก็ได้
อ๋อไม่อยากเจอก็ไม่ต้องโทรก็ถูกแล้วนี่
เดี๋ยวอันนี้
หนูงง
ทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า character ขำฮาอะไรของเขาไปแล้วเราเนี่ยต้องไปเข้ากวนกับเขาเราคือต้องยังไงเราจะทำยังไงให้มันโดดเด่นออกมาอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ตลกชอบคุยตลกชอบพูดแบบสองแง่สองง่ามจริงๆแล้วเข้ากวนกันได้
พูดยังไง
ไม่
พูดยังไง
พวกเราไม่
สองแง่
อันนี้ตรงหมดเลย
ไม่เป็นใช่ไหมไม่รู้
ไม่เคยพูดตรงๆเลยค่ะนี้
เขาเป็นกุลสตรี
ก็เข้ากวนกันได้แล้วก็อย่างที่บอกว่าไปเจอกันตามงานแล้วก็คุยกันรู้เรื่องแล้วก็ไม่เรื่องเยอะ นะครับก็ถึงได้เข้ากันได้
นี่มีหนึ่งคำถามไม่รู้เสียมหรือเปล่านะคือดูอย่างเงี้ยวันเนี้ยยิ้มยิ้มรักกันดีนะ วันหลังเนี่ยเคยคิดถึงข้างหน้าไหมคะว่า เรารวมตัวเยอะอย่างเงี้ยยังมากคนมากความอ่ะ กลัวจะตีกัน เอาตรงๆเลย
ไอ้ตีกัน
เคยมีคิดบ้างไหมคะ
ก็คิดนะคะ แต่ว่าเราคิดว่า <laughs> พี่จะตีคนแรก คือเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว แล้วก็วุฒิภาวะในการทำงานหรือว่าอะไรเงี้ย คือเราคุยกันก่อนที่จะมาลงตัวด้วยกันทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
เราทะเลาะกันก่อนแล้ว
ถูกต้องอันนี้ถูกที่สุดก่อนจะรวมตัวกันต้องทะเลาะกันก่อนที่จะทำ paper หรือทำทุกอย่างก่อนให้มันจบ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเชื่อไหมครับว่า คนที่จะมาเป็นเพื่อนยังค่ะ คนที่จะเดี๋ยวขอทะเลาะกันก่อนเลยได้ไหมครับ คือพอคนจะมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยถ้าเริ่มต้นด้วยความแบบสวยหรูดูดีอะไรก็ดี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 พอหลังมาจะผิดใจกัน
ถูกต้อง
แต่อย่างพวกเราเนี่ยเรา5คน6คนเนี่ยในกลุ่มเนี่ยเราเริ่มต้นจากการกล้าที่จะด่ากันกล้าที่จะเฮ้ยไอ้นี่ไม่ได้นะไอ้นี่ไม่ได้เฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย
เราเห็นอะไรเราพูด
ให้รู้นิสัยแต่ละคนจริง ๆ ว่าเราเป็นแบบเนี้ยหนูเป็นแบบเนี้ยเขาเป็นแบบเนี้ย
เดี๋ยวหนู เด็กสุดเหรอคะ
พี่เป็น
ก็เรียกตัวเองว่าหนู
เด็กสุด
หนู
จ้า
เอาก็ดีนะ
ตลกนะ
ดูน่ารัก
ไงต่อคะหนูชอบขันเนี่ย
ลืมเลยลืมคำตอบเลย
ลืมกันหมดเลยเอาพาล่มเลย
ก็หนูก็ว่าอย่างเงี้ยล่ะ
พี่อาร์ตนะคะ
อะไรอะถามว่าอะไร
เคยคิดไหม
ไม่ได้ฟังอะนะ
พี่อาร์ตแต่นั่งยิ้มเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะแบบว่ามีทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะเพราะว่า
ให้พี่อาร์ต
เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเพลงแต่ว่าเรื่องนอกรอบเนี่ยเราชวนกันกินตลอดเวลา
ใช่
ใครจ่าย
ก็แชร์กัน
แชร์กัน
แชร์กัน
แชร์กันเราก็มากินกันมาคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้
นะเดี๋ยวมากินกัน
เนี่ยเมื่อกี้หนูคิดอย่างนี้แต่หนูไม่กล้าพูด
ยังไง
หัว ผมคิดแต่เรื่องข้างหน้าไม่เคยคิดถึงเรื่องข้างหลัง
ก็
คือจริงๆเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
เพื่อนกัน
ไม่ใช่มารวมกันเฉพาะกิจหาเงินอย่างเดียวไม่ใช่เขาใช้ชีวิตเป็นเพื่อนกัน
แล้วเราก็เตือนกันได้ทุกเรื่องคุยกันได้ทุกเรื่องเราจะเตือนกันแบบโดยที่เราไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยพี่ไก่แก่กว่านะเตือนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะแต่ว่า
หนูเริ่มเห็นแววแล้วค่ะ เริ่มบัฟกันเอง
แต่เราก็ยังสงสัยคือแต่ละคนความสามารถจะไม่เหมือนกันคนนี้ก็เป็นนักร้องคนนี้ถนัดเรื่องของการโชว์อะไรอย่างเงี้ย การทำงานมันต้องไม่เท่ากันอยู่แล้วมันจะมีแม้ว่าคนนั้นทำมากคนนี้ทำน้อยคนนี้ทำคนนี้ค่าตัวเยอะกว่าคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีทะเลาะอย่างนี้ไหม
จริงๆมันอยู่ที่ความสามารถพิเศษเฉพาะคนอย่างเช่นพี่แบงค์อาจจะร้องเพลงน้อยหน่อยแต่พี่แบงค์เป็น entertainer มืออาชีพอาจจะพูดเยอะหน่อย
พูดเยอะมาก
แต่คนไหนที่
พูดเยอะมาก
พูดเยอะมาก
พี่อาร์ตด่าพี่แบงค์ทำไมคะ
พูดเยอะมาก เพลงยังไม่จบเพลงเลย
คือเยอะยังไงเขาเรียกว่าเยอะเหรอคะ
ทำไม
โชว์1 ชั่วโมงร้องไปตั้ง3เพลงเยอะเหรอ
ตั้ง3เพลง1 ชั่วโมง
ชาวบ้านเขา10
ไม่รู้ชาติที่แล้วทำบุญด้วยอะไรชาตินี้ถึงพูดเก่ง
ทำบุญด้วย
ลำโพงประมาณนั้น
หรือ
เดี๋ยวช่วงหน้านะใครอยากติดต่อนะ
เอาเบรกแล้วเหรอเนี่ย
House Music นะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาดูเขาบอกว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่น
บอกแล้ว
มาดูกันนะคะว่าโปรโมชั่นที่ว่าคืออะไรในช่วงหน้าจ้ะตอนนี้
เชิญค่ะคุณพี่ไก่คะ
เข้าเพลงค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกๆคนไปติดตามเก็บเศษสตางค์บนหลังตู้เย็นของนุจรีกับเพลงนี้เลยก็แล้วกันนะคะเศษสตางค์บนหลังตู้เย็นค่ะ
ค่ะ